นี่มาดูครับ หน้าฝนครับหน้าฝนหน้าฝน ทักทายครับทักทายครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยครับโอ้โหฝนตกมาน่วมนาบน่วมหน้าไปหมดเลยเรื่องบรรลัยไว้ใจทีมงานน้าโค้กได้ไปซัดเข้ามาหน่อยชิบหาย เหยียบ รออะไรเราร้อยมันลื่นไง นี่ครับโบชอครับคันนี้โบชอนะครับ คันนี้โบชอไหมครับ ไอ้คันนี้เดิมๆนี่หว่าต้องอีกคันหนึ่งคันเขียวโบชอ เดี๋ยวดูอันนี้ไม่รู้ปั๊มอะไร แม่ลูกเต็มกล่องนะครับ บอกออกมาเลยตามออกมาตามออกมา ซัดหน่อยครับซัดหน่อย โอ้โหดูทางเลยแล้วช่างโยจะมาไม่ได้มันเนี่ยช่างโยเจริญยนต์เนี่ย โอ้เฮ้ยไม่มาแล้วมา ไอ้ชิบหายลำอยู่นั่นแหละสตีนเลย เดี๋ยวดูทีเด็ดอู่ช่างโยนะครับทีเด็ดอู่ช่างโย เดี๋ยวดูทีเด็ดอู่ช่างโย หน้าฝนก็เป็นอย่างนี้ครับวิธีการทำดินหน้าฝนดูดิ ดูดิดูสภาพทางดิ ดูสภาพทางดินี่เราต้องเอาแมคโครมาประจำการตวงเลยนะเผื่อติดเผื่อจมเนี่ยเผื่อติดเผื่อจมเนี่ย นี่ครับอันนี้ช่างโยนะครับอันนี้ทำจากช่างโยครับ บางทีบางครั้งเนี่ย รถที่ทำปั๊มทำอะไรมาเนี่ยแซงไปก็จะหาว่ามันกวนตีนแต่มันไม่กวนตีนหรอกครับมันปล่อยมาฟันมันก็ขึ้นแล้วครับที่ทำมาเพราะอะไรรู้ไหม ฟันดำๆพวกแรงๆเนี่ยก็มาลุยในบ่อนี่แหละครับ ไม่ได้ว่าไปกวนตีนในถนนหรือว่าอะไรหรอกครับ อันนี้จะพูดให้แบบว่าเข้าใจกันเข้าใจซึ่งกันและกันบางทีบางครั้งมันเปลี่ยนเกียร์ฟันดำมันเนี่ยบางที มันเผลอใจมันไม่ได้แกล้งใครหรอกมันไม่ได้แกล้งใครหรอก เผลอใจ มันเผลอใจ มันเผลอใจ อ่ะเดี๋ยวมาดูช่างโยครับมาดูรถอันนี้ทำมาจากช่างโยครับเต็มระบบครับ อันนี้จะเป็น3ยี่นะครับ นี่3ยี่นะครับ ฟังเสียงนะครับผมจะไม่พูดแล้วเราฟังเสียงเอา เป็นไงครับมาอย่างประวานเลยครับ มาอย่างประวานเลยครับ เป็นไงเป็นไงไอสัตว์มะเร็งจะแดกกูไหมเนี่ย มะเร็งจะแดกกูไหมเนี่ย เป็นไงทีเด็ดอู่ช่างโยเป็นไง ของจริงนี่ผมบอกไว้เลยแม่ลูกดูทางไว้เลยนี่ดูทางไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าโค้กด้วย